คนแรกคือเด็กชายเจตนิพิษเลาหะเรืองรองกุลและเด็กหญิงอาคิราลิขิตเรืองศิลป์ครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนจากห้องป หนึ่งทับสามครับ
สวัสดีครับนักเรียนหนึ่งทับสามครับ อ่ะครูฝากหนึ่งคนครับช่วยถือให้ครูหน่อยนะครับ รู้จักเพลงสรรเสริญพระบารมีไหมลูก รู้จักนะครับครูจะถามคำถามหนูก่อนที่จะแสดงมารยาทให้กรรมการได้รับชมนะครับถามว่า ตอนที่หนูได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมีไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หนูต้องปฏิบัติอย่างไร เชิญครับ
ตัวตรงครับ
อีกทีลูกอีกที
ตัวตรงครับ
ตัวตรงยังไงตัวตรงไหนทำให้ครูดูหน่อยสิ แล้วยังไงต่อมีอธิบายเพิ่มเติมไหมครับนอกจากตัวตรง อ่ะอ่ะโยนให้
แล้วก็ร้องเพลงค่ะ
นักเรียนหญิง ร้องเพลงอ่ะมีอะไรอีกไหมอ่ะตอบได้เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย มีไหมครับ
ห้ามถือของในมือ
ห้ามถือของในมือด้วยอ่าเวลามีเพลงนี้ห้ามถือของในมือมีอะไรอีก มีอีกไหม ห้ามขยับตัวนะครับโอเคอ่ะ มีอีกไหม นี่นี่สี่อย่างแล้วเนี่ยคุณนับได้เนี่ย ตั้งแต่ห้ามเล่นอ๋อนู่นห้ามเล่นนะครับ มีอะไรไหมลูกห้าข้อแล้วเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเนาะหมดไหมอ่ะ ถ้าหมดแล้วก็ขอบขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับคำตอบก็เดี๋ยวกรรมการก็จะไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้มันมีหมายเลขนะลูกนะมันก็มีลูกศรครับก็เดินไปตามนั้นนะครับขอเชิญแสดงมารยาทให้กรรมการได้รับชมได้นะครับเชิญครับ
ครับเมื่อนักเรียนเจอหมายเลขที่พื้นนะครับนักเรียนก็แสดงมารยาทให้ถูกต้องกับสถานการณ์ที่นักเรียนพบนะครับนักเรียนเดินตามลูกศรมาเรื่อยๆนะครับลูกศรจะนำนักเรียนเดินผ่านโต๊ะคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ เมื่อเดินผ่านโต๊ะคณะกรรมการทั้งสามท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็จะมานั่งพักรออยู่บริเวณด้านข้าง นะครับเพื่อจะรอรับฟังคำแนะนำในช่วงท้ายจากท่านคณะกรรมการครับ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งผ่านไปสามห้องแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะต่อไปก็จะเป็นการประกวดของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ค่ะ
ครับตัวแทนนะครับจากห้องป หนึ่งทับสี่